วันนี้ Japlesaiha นะคะ ก็เดินทางมาเอาแจ่วบองของคุณจรูนรักนะคะ มาให้ยายจ่อยเนาะ กราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับคุณจรูนรักด้วยจ้า ฮะ สายบุญมาแล้ว ยายจ่อยจะกินข้าวไป
ปั่นกินละล่ะ
อ่ะ แจ่วบองเด้อ
สา
สาธุ
ขอกุศลผลบุญส่วนนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายเด้อ สาธุ
สาธุ
ทุกผู้ทุกคน เพิ่น
อะ
เฮาสิขอสั่งไว้ยามเฮายัง คันหาเป็นอีหยังไปโทรบอกเขาเจ้าแหน่เด้อ
บอกว่าหยัง
บอกว่า คันสมมุติจั่งเฮาตายว่า เป็นหยังจั่งสิว่าสิตายจั่งซี้นะ
เออ
ส่งข่าวเพิ่นแหน่เด้อ
เออ
ให้ฮอดให้ถึงทุกผู้ทุกคน สา
สาธุ
อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัย ได้เข้าฮ่วมฮ่มโพธิ์ศรีนำเพิ่นทุกผู้ทุกคนเด้อ สา
สาธุ
เดี๋ยวสิแจ่วบอง
จ้า
ญาติทางใดมาเนี่ย
คุณจรูนรัก เอฟซีนี่แหละ
บ่มีขนมมากิน
โอ้ย อยากกินขนม บ่มีขนม อ่ะ เออ เดี๋ยวจะเบิ่งมาให้เด้อ เอา ไป ไป เอฟซีนะคะ ก็สงสารเนาะ บ๊ายบาย